เอาละครับพี่น้องมีรุ่นมีรุ่นมีรุ่นครับ มีรุ่นเอา มีรุ่นครับประคอประคอ อู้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  เบา มีรุ่นครับมีรุ่นเปิดตัวขวาบ้างพุ่น
สวย
ตัวนี้สวยมาก สวยสวย
พี่น้องแต้มนี้สวยครับ
เบื้องพุ่นนะครับ แต้มนี้ก็สวย สวยสวยครับสวยสวยงาม ตามท้องเรื่อง
สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันคือเก่าครับกับคนผู้น้อยเกือบร้อยโลครับ คนพาทินพากินพาเห็ดคือเก่าครับผม พี่น้องเช้านี้ก็มาพ้อกันคือเก่าพี่น้องเดี๋ยวสิ พาไป ยามเบ็ดตอนเช้าครับผมเพราะว่าตอน ตอนใส่นี่บ่ได้มาน้ำพันจิตเพราะว่าติดธุระครับผมมือมือมือวานนี่ยังมือแรงบ่ได้มาใส่ครับแต่ว่ามื้อนี้สิมายามเราคือเก่าพากันมายามคือเก่าครับผม แล้วฝากไว้คือเก่าครับฝากกดติดตามทั้งช่องเฮาคือเก่า channel เฮาครับผมหากินหาอยากนะครับพาเฮ็ดพาทำ เอ่อทุกอย่างนะครับที่ทั้งภาคอีสานเฮาเฮ็ดเนาะครับทั้ง พี่น้องเฮาเฮ็ดนะครับไปไปเจอสิ่งไหนดีๆหรือว่าพาเฮ็ดสิ่งไหนที่คิดว่าสิเป็นประโยชน์อาจจะเป็นพวก อ่าเกี่ยวกับอุปกรณ์การดักปลาเนี่ยนะครับแล้วก็ พาไปหากินหาอยากสู่แนวนะครับทั้งภาคเฮาทั้งอีสานเฮานะครับ ก็ได้ อ่าชื่นชอบคลิปนี้ก็ ใส่เบ็ดที่เราครับผม นะครับไปติดตามกันครับ เนี่ยครับหมายเขาคือเก่าแหละพี่น้องที่มาใส่ไอ้คลิปก้อนนะ นะครับเห็นมือนี้ได้พากันมาซ้ำอีกลองมึง พากันมาซ้ำไม่อีกลองมึงครับ ว่ามันจะเป็นยังไงไปติดตามกันครับผม เนี่ยท่านฉีด <laughs> อ่าท่านฉีดเป็นไง
สวัสดีครับ
<laughs> นะครับเบ้ารุ่นหลังแรกบ่คือกันบ่บ่บ่ถือกันบ่ นะครับมันหลังแรกบ่ถือ ก็ครับพี่น้องเอาพี่น้องรุ่นรุ่นรุ่นตัวน้อยตัวใหญ่ <laughs> เป็นพันกันหยาอย่างนั้นแหละวันนี้ตัวมันโอ้ย
ตัวคนน้อย
ขอน้อย <laughs> เห็นครับนี่ โอ้ยมาแล้วครับหนึ่งแต้ม <laughs> หนึ่งแต้มแล้วพี่น้อง เอาครับหนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม เดี๋ยวบ่โตใหญ่ปานไหนพี่น้องตัวนี้ กำลังงามงามหน่อยๆบ่ใหญ่ปานไหน เอา <laughs> เอาทีมเอาเอาลงในนั้นเลยเจ้ เอาครับมาแล้วครับพี่น้องหนึ่งแต้มแล้วพี่น้องไปรุ่นน้ำกันไปเรื่อยๆครับผม หนึ่งแต้มแล้วหนึ่งแต้มแล้ว มาซ้ำหมองเก่าพี่น้อง มาซ้ำหมองเก่า บ่ถือบ่หล่อนเลยพี่น้อง โอ้เสียดายเงี้ยใช่ปะ บ่ถือครับ ไป ลุ้นน้ำกันเป็นยาวๆพี่น้อง บ่ มื้อนี้บ่มาเลยบ่ถือเลยครับผม มิดดีดี เลี้ยวแรงบ่เนาะเลี้ยวง่ายบ่เนาะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ <laughs> นี่ก็มิดครับผมเนี่ย โอ้พี่น้องอันนี้ถือแล้วครับนี่โอ้ตายสิสาเหตุโอ้ปลาดุกเลยพี่น้อง
เออตายตายตายไหม โอ้ยเสียดายเลยถึกตะเวนพุ่นน่ะ
ปลาดุกโอ้ถือตะเว้นเด้อนี่
พุ่นน่ะ
โอ้ยพี่น้องตัวงามเลยครับนี่
อื
โอ้ยใครลิง
ม
ตายวะพี่น้อง เขาก็กินเล็กว่ะ
เลิกเนี่ย
โอ้ เอาเกี่ยวไปที่เก่าแหละเอามาสองแต้มแล้วพี่น้อง
เอา จ้ะ
แต่ว่าตัวนี้ตาย
ตาย
เออตัวใหญ่อยู่เด้อเดี๋ยวโอ้เลี้ยงไอ้ไฮมา
อืม คิดตั้งแต่
พี่น้องเลี้ยงไอ้ไฮเลย
เย็น
ไปสองแต้มแล้วครับ สองสองสองมาแล้วครับ ไปสองแต้มแล้ว <laughs> เอ้ยเลี้ยวง่ายแล้วพี่น้องนึกว่าสิบ่เลี้ยวง่ายเลยโอ้
อืม
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
อืม
เนี่ยเลี้ยงไอ้ไฮเลย
ซ้ำตรงวันเนาะ
เออ ไปรุ่นต่อไปอีกพี่น้องเดี๋ยวอยู่หลายหลังอยู่เด้ ถ้าปลาดุกมันก็สิบ่อันนี้ปานใดเด้ โอ้ โอ้ลากเข้าไปลึกๆถึงเลย บ่ถือกะ บ่ถือกเมียก็บ่หล่อน
เอาคือลากไว้
แล้วก็ลากไปสิ เป็นหลังนั้นคือซุ่มจมอยู่ไสจิ อ่านี่ก็บ่หลายแล้วพี่น้องเอ้ยได้สองแต้มแล้วครับผม บ่หลายบ่หลาย บ่ได้กินได้อยากอยู่ เดี๋ยวง่ายอยู่ เป็นไง ที่จังส่งไอ้นี่อยู่หลังนี่ ฮะ ฮะมาลุ้นดูพี่น้องมาลุ้นเบิ่งดู บ่ร้อน เดี๋ยวก็ได้มาสองแล้ว สองแต้มแล้วครับ อ๋อนี่ได้อีกแต้มหนึงแล้วพี่น้องนี่
ปลายังอ่ะ
ปลาคอน้อย
เออ
<laughs> นี่วานมาถือให้ลากขึ้นมาแม่นไหม
<laughs>
โอ้
เออ
โอ้ว่าครับแต้มที่สามนะ
<laughs> คือคักเนี่ย
เออครับ
เต็มที่สาม
นี่แต้มที่สามพี่น้อง
อืม
ผมลากขึ้นมาแล้วจะไปเมื่อกี้นี่แม่ไม่ได้ วานมาถือเนาะค่อยไล่ค่อยไล่ขึ้นมาแม่ <laughs> มันตัวน้อยเนาะ
อืม
นี่พี่น้องแต่ว่ารุ่นนี้ก็ปน ใส่กับลวกผักก็ได้ใส่ได้อยู่เด้รุ่นนี้ก็ได้
สองตัวปนอิ่มแล้ว
สองตัวบนเดียวอยู่ เนี่ยครับพี่น้องสามแต้ม <laughs> ตัวที่สามนะ แต่ว่าเบ็ดเฮาบ่ทันได้เบ็ดได้อพี่น้องเดี๋ยวไปรุ่นต่อกันไปเรื่อยๆครับผมรุ่นน้ำกันไปเรื่อยๆ พี่น้อง มาลุ้นพี่น้องมาลุ้น อันนี้จากขวดตั้งพี่น้อง เนี่ย ถ้าขวดมันตั้งสิคือมันดึงนะพี่น้อง
มีรุ่นอยู่ดอกครับ
เนี่ย เนี่ยขวดมันตั้งพี่น้องเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห คิดลงเอาดู นี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอานี่
ขวดตั้งแล้วพี่น้องนี่
มีรุ่นอยู่
เดี๋ยวเลย ติดง่ายไม่ง่ายเดี๋ยวเจ้าขึ้นไหม ลงไปได้ปะเดี๋ยวสิคอยอีลงไปดึงเอา
จึงไม่ได้
เดี๋ยวคอยลงไปดึงเจ้ามาจับมันนี่ โอ้พี่น้องตายเลยไหม นี่นี่จนตายปะติดตะเวนได้เนาะนี่เนาะ
เออ
พี่น้องตายตายตาย โอ้ยนี่อย่ามันหลุดไหมนี่ไม่คิดนี่ไหมนี่แหละครับพี่น้องถ้าปลามันคล้องไปติดไม้อะพี่น้อง เนี่ยถ้ามันคล้องไปติดไม้เนี่ยมันสิหลุดไปแต่ว่าหันทานบ่ติดไม้ติดหยังนี่บ่มีหลุด นี่ครับมันดิมันสิหลุดแล้วนี่พี่น้องนี่ มันสิหลุดแล้วนี่
จะตาย
เนี่ย มันสิหลุดแล้วเด้อนี่ ยับมันบ่ได้เลยหันทานบ่ตายก่อน <laughs> บ่อยู่เพราะว่าหันมันคล้องไม้จังซี่แล้วมีโอกาสหลุดนี่ เนี่ยมันใกล้สิหลุดแล้วนะ
โอ
ใกล้สิหลุดแล้วหันหันไปคล้องไม้จังซี่แล้วพี่น้องมันสิหลุดไว้
้ยนิดเดียว
หันถ้ามันบ่คล้องไม้จังได๋ก็บ่หลุดเนาะ
อืม
แต่ว่าหันคล้องไม้เห็นบ่มันเหลือหน่อยเดียวนี่เหยียบหลุดเลยเนี่ย เนี่ยอันนี้ก็สิฉีกออกไปเลย
อืม อืม
อ๋อสามแต้ม
สี่แต้ม
สี่แต้มแล้ว <laughs> สี่แต้มแล้วครับพี่น้อง เนี่ยสี่แต้มแล้วไปรุ่นไปเรื่อยๆพี่น้องเหลืออีกอยู่พูนใส่แถว ใส่เป็นแถวยาวไปพูนเลยพี่น้องน้ำคลองไปพูนละแต่ว่าตรงนี้ไม้นี่นี่บางนึงหันมองใส่ใส่ซ้ำมองเก่าได้พี่น้องแต่ว่าตัวนี้บ่ทันได้มาใส่ฮอดพีเสียเนาะใส่หินเนาะ
จ้ะ
อันนี้คือไม้ใหม่ครับเนี่ย
ไม่ไม่
ไม้ใหม่ไม้ใหม่เดี๋ยวเราไปลุ้นน้ำกันไปเรื่อยๆพี่น้อง สี่แต้มแล้วครับผม แต่ว่าเสียอย่างเดียวจะ ตายไปสอง อู้น่ะยาวพุ่นเลยพี่น้องไปติดตามกัน
ตกบ่หักบ่หัก อยู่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 
โอ้ ปะบูปะบู
ฮะฮะ เจ้าแก่ไป แก่ซ่อนไป ปะบูปะบู
โอ้ย ได้เกี่ยวไม้หักไม้ทั้งใต้ผม
เอาเอาเอาฝาขึ้นมากัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยนี่มันก็สั้นครับพี่น้องเลย
ฝั่งสันคัก
สั้น บูปะบู พี่ไอ พี่น้องตัวปลาครับ <laughs> ปลาบูครับ เอา
เอาละครับพี่น้องมีรุ่นมีรุ่นมีรุ่นครับ
น้องมาลุ้นน้ำกันครับ
มีรุ่นเอา
ไป
มีรุ่นครับประคอประคอ อู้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 
เอา
เบา
โอ้
มีรุ่นครับมีรุ
นี่ได้เยอะแล้วพี่น้องเนี่ย่โอ้ใส่ใส่สวยใส่สวยเนี่ย
นเปิดตัวป่าเบิ้งพุทธ
ใส่สวยใส่สวย เต็มนี่สวยครับ
แต่มีสวยมาก
นี่สวยเต็มนี่สวย
สวยสวย
พี่น้องแต้มนี่สวยครับ
เบิ้งพุทธนะครับ แต้มนี้สวย
นี่ครับ
สวยสวยครับงามงาม ตัวนี้
หกหกแต้มเลยติ
เออหก
กล้องไปกล้องมาเบิ้งนี่ติ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยก็ <laughs> จะว่าเปิดไว้เอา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 
หกแต้มครับ เข้าไป เอาพี่น้อง
เอาไปรถยังให้เอาขวดออก
หกแต้มแล้ว
กินเลิก
กินเล็กแล้ว
กินเลิก
เอา หกแต้มแล้วพี่น้องไปรุ่นน้ำกันไปอีกครับเรื่อยๆ โอ้ นี่มีมันเกี่ยวหน่อยๆเนาะอินเนาะ
อืมเพื่อนอันนู้นก็
เนี่ยเจ้าเจ้าเจ้าเห็นปลาบวงเดี๋ยวเจ้ายังใส่ไปเลย
เพื่อนอ่ะมัน
อันตรงนี้มึงนี่ตรงนี้มึงอยู่เลย
ทางนู้นก็เป็นตะลุนนี่มีรุ่นนี่น่ะเพื่อนอ่ะ
อืมไป
เพื่อนอ่ะ
โอ้พี่น้องหกหกแต้มแล้วพี่น้องหกแต้มแล้วหมาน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 อยู่ไปรุ่นน้ำกันต่อไปเรื่อยครับผม ที่ท่านที่เคยมาใส่ครับ ครั้งแรกพี่น้อง เอามือถือพี่น้อง
โอ้เกี่ยวคักนี่เดี๋ยวผมดูนี่
เกี่ยวคักอยู่
สงสัยหลุดว่ะ
<laughs> จนจนจังมาพี่น้องมาบ่ทันหลังนี่จน
เนี่ยเนี่ย
จนจัง
ลองดู
จนจังพี่น้อง
อืม
เนี่ยหลุดหลุดหลังนี่หลุดเลยออกบ่ทันครับ
อืม
จนจังเลยเนี่ยเกี่ยวจนจัง เนี่ยหันหันทานบ่ไปเกี่ยวเกี่ยวจังซี่นี่มันสิอยู่เลยถ้าหันไปเกี่ยวจังซี่แล้วมันสิหลุดพี่น้อง เพราะว่าหันทานบ่เกี่ยวไม้ทั้งไตไว้ทั้งไตนี่มันสิบ่ค่อยหลุดดอก
เพราะหูเลยนี่
อืม นี่จนจังก็มองเลยพี่น้องชาย
อืม ใช่
<laughs> หลุดหลุดเอาว่าท่านพี่น้องไปรุ่นต่อครับผม เดี๋ยวอยู่สามสี่หลังน่ะพี่น้อง
โอ้ยจนว่า
<laughs>
เกี่ยขึ้นมาบนนี้เหรอ
เออ โอ้พี่น้อง ยอดกระโดนครับเนี่ยกระโดนเนียงให้คิด
กระโดดน้ำ
นี่ครับเจ็บไปกินกับป่นป่าเนี่ยสุดยอดเลยบ่
อืม
เนี่ยครับ
สุดยอด
<laughs> สุดยอดเลยนี่เจ็บไปกินกับป่นป่า
คือว่ามียอดว่ะ
นี่ครับต้นมันต้นน้อยๆครับพี่น้อง
ต้น
เดินอยู่ข้างคลองเขาได้ป่าแล้วเขาก็เก็บผักไปกินกับป่นป่าแล้วพี่น้องเลย ไปครับ เดินทางกลับแล้วพี่น้อง นี่แหละ ทางไปเฮาอาลาดอาลาดพี่น้อง นี่ครับรายได้เฮามือนี่ครับหกแต้มครับผมเนี่ยหกแต้มเลยครับผม นี่ครับหกแต้ม มีมีแต่ว่าปลาดุกนี่ตัวใหญ่เยอะปลาดุกกับปลาคอสองตัวนี่ใหญ่เยอะ นะครับได้มาหกแต้มคือเก่าครับพี่น้อง สุดยอดครับผมเนี่ย <laughs> นี่ครับเบ็ด มื้อนี้ก็ใส่เงี้ยอันเดิมนะครับเงี้ยเก่าเฮานะครับพี่น้อง เงี้ยเก่าครับผม เงี้ยเงี้ยเก่าเงี้ยเงี้ยไอ้แมงลิ้นหมาครับผมนี่ครับ เงี้ยแมงลิ้นหมาคือเก่าครับ เออจังไดก็ฝากติดตามกันคือเก่าพี่น้อง channel ของเฮาเนาะพาหากินหาอยากหาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะพี่น้องทั้งหากินเป็นความเป็นการเป็นอยู่ของคนอีสานเนาะครับพี่น้องเนาะติดตามทั้งช่องคนพระตินพากินพาเฮ็ดคือเก่าครับผม ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมว่าเฮาสิไปหมายใดเนาะต่อไปเนาะครับหมายนี่ก็ถือว่าโอ้สุดยอดคือกันครับเนี่ยหกโตหกโตว่าโตสีใหญ่ๆเนี่ยก็มีอยู่สามสี่โตครับเนี่ย สามสี่ตัวไอ้ไอ้มีอยู่สองตัวนี่สองน้อยๆอยู่สองตัวแล้วงั้นก็โอ้สุดยอดครับผมเนี่ย
โอ้มันเกี่ยว
เออ
พี่น้องเกี่ยวหลุดเนาะ
หลุดหลุดมันหลุดหลายหลังอยู่ครับพี่น้อง ครับไปเจอกันไหมครับผมแล้วเขาจะไปยังครับผมบ๊ายบายเจอกันไหมครับผม
เออ